คดีนี้เกิดขึ้นที่ปัตตานีค่ะ แต่ว่ามีเหตุการณ์คล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กระบี่นะคะ
คดีนี้คนร้ายมากัน หก คนนะคะคุณผู้ชมมาพร้อมกับอาวุธครบมือเหมือนกันค่ะแล้วก็ลักษณะการแต่งกายเนี่ยคือสวมหมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้าแล้วก็บุกเข้าไปยิงอดีตทหารพรานเสียชีวิตที่หน้าอำเภอหนองจิกนะคะที่หน้าบ้านเลยค่ะที่จังหวัดปัตตานีแต่กรณีนี้คนร้ายไม่ได้ยิงเด็กไม่ได้ยิงเด็กกับผู้หญิงเหตุการณ์สังหารโหดอดีตทหารพรานเกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมาจุดเกิดเหตุคือบริเวณหน้าบ้านเช่าเลขที่ หนึ่งสี่หนึ่งทับห้า บ้านเคาะบาดอตำบลดอนรักอำเภอหนองจิกริมถนนสายดอนรักท่ากูโบนะคะผู้ที่ถูกยิงก็คือนายอิคลาสบินมหามะอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวอำเภอนราธิวาสแล้วก็เป็นอดีตทหารพรานด้วยจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ทราบว่าคนร้ายมีประมาณ หก คนน่าจะมาดักรอผู้ตายอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะเมื่อนายอิคลาสขับรถยนต์มาจอดแล้วก็ลงมาคุยกับภรรยาของเขาคุยกับลูกๆแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะปรากฏว่ากลุ่มคนร้ายขับรถกันมาสามคันแล้วก็มาจอดปิดถนนด้านหน้าบ้านอย่างอุกอาจจากนั้นคนร้ายสองในหกซึ่งสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าก็เดินเข้าไปจ่อยิงนายอีคลาสจนเสียชีวิตแต่ว่าไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงเด็กกับผู้หญิง
ค่ะหลังจากที่คนร้ายนะคะไปยิงนายอีคลาสแล้ว คนร้ายก็ไปรื้อค้นของบางอย่างจากในรถยนต์แล้วก็ในบ้านของผู้ตายค่ะ ก็ไปขอกุญแจจากภรรยาผู้ตายมา แต่พอเข้าไปรื้อแล้วแล้วก็ไม่พบของที่ต้องการ ก็เดินกลับขึ้นไปขึ้นรถตัวเองแล้วก็หนีไปนะคะ เบื้องต้นตำรวจยังไม่สรุปสาเหตุการสังหาร ว่านี่คือเรื่องส่วนตัวหรือว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบกันแน่ค่ะ
ค่ะนี่ก็คือคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นนะคะตำรวจกำลังขยายผลเพื่อหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีต่อไป